สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับคู่หูมหัสรันนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเว r ร์คาร์ดอินโนเวชันหรือบริษัท WCI วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สวนลำไยแห่งหนึ่งซึ่งจะเป็นสวนลำไยของใครพื้นที่ไหนแล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัสตันอย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกับ เจ้าของสวนเลยครับมาเลยครับนี่ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่าคุณพี่แนะนําตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อชื่อชื่อนิกค่ะ,พ,คะพินิก,นก,นกค่ะพินิกนิกนิกค่ะอ่าพนิกชื่อจริงชื่อชื่อป,ปานิรัตค่ะปานิรัตนะครับนามสกุลสิงครามค่ะสิงครามคุณพี่นิกนี่เป็นเจ้าของสวนลำไยแห่งนี้ใช่ค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ลำไยของพี่นิกมีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับตอนก็<ะ>ประมาณ200ต้นประมาณ200ต้นค่ะพี่นิกมีได้มารู้จักกับคู่หูมาัจจันต์ตัวนี้อย่างไรเมื่อไหร่อ๋อก็คือแฟนแฟนเขาบอกว่าลองมาใช้ดูไหมลองเปิดใจเพราะว่าตอนแรกเราอะตั้งใจที่จะทำแบบอินซีอยากทำอินซีแบบ100%เเลยอ๋ออยากทำลำไยแบบอินซีใช่ค่ะอยากให้อยากให้ลำไยเนี่ยปกติลำไยมันจะเป็นจะใช้เคนีเยอะ อ่านี้แน่นอนแน่นอนใช่แล้วคราวนี้เราอยากจะใช้อินรีย์เพราะว่าชาวบ้านอ่ะเวลาเราพ่นยาเวลาเขามาพ่นยาให้เราอ่ะครับอ่าได้ได้รับอันตรายจากเคมีมากเราเองก็เหมือนกันก็เราอยู่ที่นี่ไหนจะน้าไหนจะอะไรเราก็ต้องใช้แล้วก็อยากจะให้มันเป็นอ่าอินรีอยากเป็นอินรีค่ะคราวนี้แฟนเขาก็เลยบอกว่าลองใช้ตัวนี้ดูไหมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเออลองดูก็ได้แต่ก็เราไม่แน่ใจเพราะเราไม่เคยใช้เราก็ใช้แต่เคมีอ้าวแล้วแล้วแฟนพี่นิกไปเจอไอ้คู่นี้ยังไงเขาได้เล่าให้ฟังไหมอ่าก็ ก็เจอกับจะเป็นท่านผอ,อท่านผออยู่ที่อ่างทองท่านผออยู่ที่อ่างทองกับพีอ่อ้นเขาจะแนะนํามาเขาแนะนํามาให้ใลองใช้ใช่ค่ะอ,อ๋อพี่เขาก็เลยบอกมาปรึกษากันว่าเอลองใช้ดูไหมลองใช้ดูไหมแล้วก็มันจะลดต้นทุนครับแล้วก็แถมเราสามารถที่จะแนะนําคนที่เขา ที่ที่ยังต้องการในการที่แบบที่ใช้เคมีเยอะมากๆแล้วเขาต้องการลดต้นทุนแบบเราลองดูไหมอะไรก็เลยลองใช้ดูก็เลยลองใช้ดูลองใช้ทีแรกลองใช้ไปเมื่อไหร่ครับลองใช้ไปตั้งแต่วันที่ประมาณเดือนมีนาประมาณลายเดือนมีนาประมาณปลายเดือนมีนาพอออกหนังออกดอก21วันแล้วก็ใช้มายาวจนเนี้ยเก็บผลผลิตเดือนกันยานี่ค่ะ ตั้งแต่นีนะถั่งยานีใช้ตลอดเดี๋ยวไอ้ตอนแรกครั้งแรกเลยไอ้ปลายเดือนมีนาคมเนี่ยพี่ลองใช้ไปกี่กี่กี่อันกี่ซองกี่ขวดยังไงพี่ลองใช้ตอนลองอะตรนทีแรกกระติสักสองลังสองลังคือยี่สิบสี่ชุดใช่ค่ะลองใช้ใช่ค่ะทำไมพี่กล้าลองใช้เยอะขนาดนั้นอะผมถามก่อนทำไมพี่กล้าลองมันปลอดภัยบดหนึ่งปลอดภัยสองแล้วก็อย่างพี่พี่ที่เขาใช้เขาก็บอกว่า คนที่เขาใช้ที่รู้จักกันพี่ที่เป็นเพื่อนแฟนนะคะก็บอกว่าเขาใช้แล้วมันก็หนึ่งลูกใยบำรุงบำรุงต้นแล้วก็ต้นเขาก็ไม่โซมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองใช้ดูอ๋อคือเพื่อนที่สนิทกับแฟนพี่เนี่ยเขามาบอกแล้วเขาบอกว่าเออเขาใช้แล้วเขาใช้อยู่แบงนี้่างนี้อ๋อพี่ก็เลยแบบคือมั่นใจในระดับหนึ่งอ๋อถึงว่าลองใช้กับ24ชุดเนี่แบบมันมันไม่เหมือนลองเลยนะแล้วหลังจากพี่ใช้ครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกเมื่อเมื่อไหร่ที่ เฮ้ยเออโอเคไอ้คู่หูนี่น่าจะดีนะน่าจะเข้าท่านะก็ตอนที่เริ่มออกลูกมาเริ่มออกลูก<อ>มาค่ะพอออกลูกเล็กๆมาสังเกตว่าลูกเขาจะแบบมันออกดกจริงนะแต่ว่าระยะมันเว้นระยะพอดีเลยให้เราเราแทบไม่ต้องตัดแต่งมันเลยด้วยซ้ำแทบไม่ต้องตัดแต่งจริงคือ,อ<ะ>คือนี้ปีนี้ไม่ได้จ้างเขามาตัดแต่งนะ อันนี้พี่ก็เดินแค่หนีลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกนิดหน่อยเองออทุกปีคือต้องต้องจ้างต้องจ้งต้องจ้างใช่ออกปีนี้ก็คือไม่ต้องจ้างด้วยเหตุที่เราเห็นว่ามันมันเสมอมันเสมอลูกมันเท่ากันลูกมันเท่ากันใช่ค่ะเออคือพวงนี้ก็เท่ากันทั้งหมดพวงนี้นะอ๋อหลังจากพี่ใช้ไปจากครั้งแรกไปจนถึงประมาณสักกี่วันหรือกี่ครั้งที่พี่เห็นว่าเฮ้ยมันมันดีอย่างเงี้ยประมาณเวลาช่วงเวลาก็ ประมาณลูกลูกเท่ามะเขือพวงลูกเท่ามะเขือพวงจากที่หลังที่มันออกดอกมาแล้วใช่แล้วก็จะเป็นเท่าหัวไม่ขีดแล้วก็เท่ามะเขือพวงประมาณนี้เออประมาณเวลาได้ไหมประมาณสักสองสามเดือนอ่ะสองสามเดือนประมาณนั้นนะแล้วก็ฉีดไปประมาณได้ประมาณสักสี่ห้าครั้งแล้วมั้ยก็เราจะใช้ทุกตอนแรกๆเราจะใช้ทุกสิบวันอ๋อตอนแรกเจ็ดวันสิบวันเราจะสลับกันอย่างนี้ใช่ค่ะอ๋อพี่ใช้ทุกเจ็ดวันบ้างทุกสิบวันบ้างใช่ค่ะพอหลังๆก็เริ่ม วันเริ่มสิบห้าวันเริ่มห่างพอพี่ใช้แล้วพี่เห็นผลผลิตรหรือลูกลําไยแล้วพี่อย่างที่บอกคือหนึ่งลูกเสมอกันหนึ่งลูกเสมอกันแล้วก็โรคโรคที่เกี่ยวกับพืชจะไม่ค่อยเยอะจะไม่ค่อยเป็นเหมือนเหมือนที่เราใช้เคมีโดโรดเลยนะใช่คือโรคที่เราเคยเห็นเนี่ยแต่ก่อนที่เราใช้เคมี <m> <ฮะ S 1> ซึ่งมันเกิดนู่นนี่นั่นเป็นนั้นเป็นนี่่<ฮ>ะเราไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะแต่ก่อนที่แบบเป็นปุ๊บก็คือทีเดียวแบบบางทีก็ไม่ทันวันสองวันนี้ไม่ทันเลยเริ่มโบเลยใช่ไปหมดเลยใช่แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่า เป็นปุ๊บเขาก็แค่จุดตรงนั้นแค่จุดตรงนั้นใช่ค่ะเป็นแล้วก็เราก็ใช้เบอร์แพนพอร์มันเหมือนกับว่ามันครบระยะที่จะพ่นแล้วก็พ่นเบอร์แพนเข้าไปค่ะแต่ถามว่าจะจะต้องใช้ยาไอ้ตัวอื่นมากไหมก่อลดลดลงในครึ่งครึ่งต่อครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยอ่ะหมายถึงยาตัวอื่นนี่หมายถึงเช่นเช่นเอายกอย่างว่าส่มเราจะต้องใช้ยาฆ่าแมลง่เชื้อราเชื้อราพวกนี้พวกหนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราปกติเราจะใช้แบบ มีมีขวดมีเลียดนึงแล้วก็ต้องใส่ขังหนึ่งเนี้ยใส่ันสีตัวเลยแต่อันเนี้ยใช้แค่ครึ่งเดียวอ๋อลดจากลถไอ้พวกนั้นลงไปอีกครึ่งนึงใช้น้อยลงใช่แล้วก็แถมสามารถที่จะผสมน้ําได้มากกว่าพันลิตรเ่มวานั้นพี่ลองใช้1,300ลิตร คู่นี้หนึ่งคู่ใช่ค่ะอ๋อ oh, ลองใช้น้ำหนึ่งช่แล้วก็เราก,ก,ก็อยากจะให้ผลไม้ที่เรากินอ่ะไม่อยากให้มันมีสารตกค้างเยอะอให้มันเจือจางได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้จริงๆนะทีนี้ในตอนเนี้ยส่วนหนึ่งของพี่ก็เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วได้ข่าวว่าวันนี้มี โชคดีบาบดีคือเขาเก็บเขาเก็บมาดีแล้วก็เจอคนนี้มาเหมาเ็าเรียกเหมาอะไรนะก็เขามาเหมาคืออันนี้เขาจะส่งออกที่ยุโรปค่ะแล้วเบอร์ที่เขาได้เนี่ยคือเบอร์ทองซะส่วนใหญ่ทั้งือบทั้งส่วนเลยค่ะเบอร์ทองเนี่ยเบอร์ทองคือออกเบอร์ทองเหรอออกเบอร์ออกเบอร์ทองไม่ใช่่ะเบอร์ทองมันคือมันจะมันมันจะคือเป็นเป็นอ่ระดับของเขามันจะมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะเวลาเขาทําสัญญาซื้อแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยมัน ถ้าเราบำรุงไม่ดีต้นบำรุงไม่ดีคือมันจะจะยากมากที่จะจะมีนะจะมีใช่ตามสวนถ้าเราถ้าเราดูปกติสวนทั่วไปยากมากที่จะมีเบอร์หนึ่งใช่ค่ะแล้วไอ้เบอร์ทองนี้มันดีกว่าเบอร์หนึ่งอีกหรือไงหรือว่าก็เบอร์หนึ่งอะละน่าจะเบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะน่าจะเบอร์หนึ่งแว่ามันมันทั้งสวนเนี่ยคะอ๋อมันทั้งสวนมันแทบจะทั้งสวนเลยแทบจะทั้งสวนเขาก็คือเหมาแล้วได้ราคาด้วยได้ราคาค่ะพอดีได้รอดพอนีเขาจะ เขาจะน้งออกไปที่ยุโรปค่ะเอก็เลยเป็นถือว่าเป็นโชคดีของเราพอดีใช่ะเห็นว่าวันนี้มีหลายเจ้าเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลยเหรอใช่ค่ะ แล้วมาจบที่เจ้าที่จะส่งออกพอดีใช่ค่ะเพราะเขาให้คําตอบก่อนเข้ามาแต่เช้าคนนี้ก็เขาตัดสินใจที่จะซื้อของเราก่อนตัดสินใจเลยพอเห็นใช่ค่ะเอาเลยเหมาเหมาแบบคือเหมามืดเลยเอาละใช่ค่ะราคามนตรงกับที่เราตั้งไว้แล้วเราอยากได้พอดีเราก็เลยโอเคเห็นว่าปีที่แล้วกับ2ปีที่แลผลผลิตของพี่นิกสวนพี่นิก สองร้อยกต้นเนี่ยเป็นไงบ้างก็แย่มากแย่มากแย่มากเลยเพราะว่าหนึ่งเราถึงรอนมันจะออกมากออกน้อยเราต้องใช้เคมีเหมือนเดิมต้นทุนเราก็ยังสูงเหมือนเดิมผลทุนนิ้ก็คือถ้ามันเจอโรคแมลงอะไรปุ๊บคือแป๊บเดียวคือเอาไม่ทานอย่างอย่างคราวที่แล้วเจอเชื้อราแค่สองวันเองนะคะวันที่สามจะไปพ่นคือมันแห้งหมดแล้วแทบจะไม่อยู่แล้วค่ะแทบทุงหมดเลยหรอใช่ค่ะ เฉพาะตอนที่เป็นดอกด้วยนะมันได้มาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองแต่ปีนี้เป็นไงเห็นจ่าจแล้วค่ะว่าใช้เวอรแพนดีดีดีมากๆเลยค่ะผลผลผลิตที่ออกก็คือคือแบบ มันไม่ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เจอแล้วเคยเจอแล้วใช่ไหมโรคที่เคยเห็นที่มันจะกินพรูมหายหมดนะทั้งดอกคือไม่เห็นเลยมันมันก็มีนะแต่มันมีแค่อย่างที่วาเราเจอพวงหนึ่งมันก็จะอยู่พวงหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ขยายที่อื่นไม่ลามไม่ลามไม่ได้อื่นใช่ค่ะแต่ก็ไอ้ที่เกิดก็คือน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากมากเลยแล้วพี่นิกอัตราส่วนในการใช้คู่นี้พี่นิกใช้ยังไงก็ปกติตามอัตราส่วนคือหนึ่งหนึ่งขุ้หูเนี่ยจะจะใช้ต่อน้ําพันลิตร อ่าหนึ่ชุดเนี่ยน้ำพันลิตรใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะใช้เกินผสมน้ำพันสามร้อยลิตรสมไปใช่ค่ะใช้ือใช้น้ำเยอะขึ้นแล้วก็เจอจกว่าเดิมอีกใช่ค่ะใช่แต่ก็ยังแล้วก็จะทดสอบดูว่ามัน มันจะได้ผลไหมก็คือ,อยังได้ผลก็ยังได้ผลใช่ค่ะอ่าแล้วทำไมพีพนิกมั่นใจว่าไอ้คู่นี้มันเป็นมันเป็นอินซีพีนิกมัม่นใจยังไงแบบนี้ก็ปกติเป็นคนแพ้ง่ายถ้าเจอพวกนี้เอาผสมน้ำเอามือจุ่มไปเนี่ยแค่บางอันนะแค่สัมผัสนิดเดียวก็เป็น,เป,นเป็นผื่นและแต่เนี้ยไม่เป็นค่ะไม่เป็นแล้วก็ไม่มีการแสบร้อนไม่มีคันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นค่ะคือคือเราสัมผัสกับตัวเองเลยเพราะเราเป็นคนแพ้ง่ายเราก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนใช่แพ้แล้คือเราไม่ เราก็ไม่กล้ามาใช้เพราะเราต้องสัมผัสมันอยู่ครับก็จริงๆแล้วครูนี้แม้แต่สารเพิ่มสีที่เราแพนสูตไออนเนี่ยคือเป็นชีวภาพนะครับไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการเป็นจะมีเคมีเคมีต่างๆแต่พี่นิกมั่นใจแน่กับการที่ได้เห็นผลผลิตแบบนี้ใช่ค่ะชื่นใจไหมเมื่อมาเจอคู่หูตัวนี้โอ้หถือว่าก็เหมือนที่ชื่อเขาบอกมหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงจริงอจริงใช่ไหมใช่ค่ะมันแบบยังไม่ต้องเชื่อเราก็ได้เนาะค่ะ เอาไปให้ต้องไปทดลองช้าเอาไปให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ไหมอยา่างพินิกเองพินิกก็ต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ค่ะว่าไอ้คู่นี้ดีจริงๆค่ะท้ายนี้อยากให้พินิกช่วยฝากกับเกษตรกรทั่วไปหรือใครที่ได้มาเห็นคลิปของเราจริงๆแล้วก็อย่างอย่างที่บอกก็คือเวอร์แพนเนี่ยทำให้ลำไย,ยน่ะน้ำหนักดีน้ำหนักดีมากพวงหนึ่งเนี่ยตกเป็นโลเลยนะคะเนี่ยปกติเนี่ยถ้าช่างเนี่ยไม่เคยพวงหนึ่งโลหนึ่งหรอกค่ะ แล้วก็เวลาเราใช้ก็คือมันหนึ่งมันปลอดภัยแล้วก็กลิ่นกลิ่นไม่มีค่ะกลิ่นไม่มีแล้วก็แล้วอย่างที่เห็นก็คือต้นไม้เนี่ยใบยมันจะเขียวแล้วก็ถ้าเเก็บเกี่ยวเราปกติถ้าเราเก็บเกี่ยวนี่คือใบจะแห้งเหี่ยวสลดครับอันนี้ไม่เป็นไม่เปลยนค่ะใช่ค่ะแถมแตกใบอ่อนมาอีกด้วยใช่ไหมใช่ค่ะมันสมุนจัดจริงๆอย่างฝั่งนู้นยิ่งแตกเยอะเลยค่ะใช่มค่ะแล้วก็เขาเลี้ยงลูกได้ทั้งที่เราอะ่ะไม่ได้ตัดแต่งเลยนะค่ะมันเลี้ยงลูกได้ คือแทบจะไม่แทบจะไม่เอาลูกออกเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมค่ะเ<ะ>นี่ยแหละค่ะก็คือความมหัศจรรย์ของเวอร์แพนที่ที่ใช้ก็อยากจะบอกให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ลองทดลองเปิดใจใช้ดูค่ะบางคนคิดว่าแพงจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดอพอเรามาดูว่าเออเราก็ซื้อช่วงโปรนะช่วงลดพอเรามาดูเออมันถูกกับที่เราใช้เคมีด้วยซ้ำแล้วแถมได้เงินคืนด้วยอ่ะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองมาใช้ดูค่ะนี่ผมจะได้แทนพี่ แทนพี่กับแฟนพี่จริงๆนะคือลูกเขายังลูกเขายังขยายไปได้อีกเยอะเลยอ่ะแต่แบบคือเขาเหมาแล้วอ่ะเขาต้องส่งยุโรปแล้วอ่ะนี่ยังถ้าเกิดโอ้โหยังขยายไปได้อีกเยอะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งไม่หนีแน่ๆเลยถ้ามีมีเวลาเขาสักสิบถึงสองอาทิตย์เนี่ยนะครับสักสองที่นี่แบบเบอร์หนึ่งแน่ๆเลยซึ่งก็โอเคเพราะได้ราคาอย่างที่เราชื่นชอบใช่ค่ะนะทางบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นแล้วก็ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นิก มากมากที่ได้เปิดสวนแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับคู่หูเหมือจันคู่นี้ท่านยังไม่ต้องเชื่อผมกับพินิกยังไม่ต้องเชื่อครับท่านเอาไอ้คู่หูมาจันเนี่ยไปให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่ามันดีตามที่พินิกพูดไหมมันดีตามที่ผมพูดไหมนะบริษัทการันตีความพอใจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านเคยโดนหลอกโดนอะไรมาเยอะแยะมอเราไม่พูดถึงคนอื่นแต่วันนี้ถ้าท่านมาเจอคู่หูมากจังมาเลยครับลองสัมผัสดูนะท้ายน,นี้ขอบคุณพี่นิกมากนะครับขอบคุณ Phoenix มากค่นะขอบคุณพี่นิกมากแล้วก็ทุกท่านครับยังผมจะตอกย้ำอย่างเดิมว่ายัางไม่ต้องเชื่อผมอยังไม่ต้องเชื่อพี่นิกเอาไปคู่หูมาจาังนี้ไปให้ต้นไม้ของท่านเป็น คู่พิสูจน์แล้วท่านคอยดูที่ต้นไม้ว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงๆใช้แล้วดีใช้แล้วโวยช่วยปลดหนี้ให้ท่านทานันสวัสดีครับ